เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง การปรากฏกายของเทวดา มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ ข้อมูลจากหนังสือเทพรักษาเทวดาคุ้มครอง โดยแก้วธารา ฟังจบแล้ว กรุณากด ซับสไครบ์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ เรื่องของเทวดานี้ เป็นเรื่องของความเชื่อของแต่ละบุคคลที่ได้สัมผัส ทั้งนี้ต้องใช้วิจารณญาณพิจารณาไตร่ตรอง ตามหลักกาลามสูตรของพระพุทธเจ้า เทวดาแต่ละองค์นั้น จะมีกายทิพย์ที่สว่างไสวในรัศมีไม่เหมือนกัน เพราะกายทิพย์จะสว่างมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับบุญบารมีของเทวดาองค์นั้นๆ ซึ่งย่อมหมายถึงลำดับชั้นของเทวดาอีกด้วย เชื่อกันว่าเทวดาในระดับชั้นปกครอง จะมีกายทิพย์ที่สว่างสวยงามมาก มีการแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นต้น ส่วนเทวดาในระดับต่ำลงมา ก็จะมีรัศมีกายที่สว่างไสวน้อยกว่าตามลำดับ และมีเครื่องทรงน้อยกว่า หรือเทวดาอีกประเภทหนึ่ง ที่จะใส่อาภรณ์สีขาวละเอียดงามตา คล้ายมนุษย์ แต่กายจะสวยงามผุดผ่องกว่า สันนิษฐานว่าเป็นเทวดาในระดับล่างลงมา ที่มีความใกล้ชิดกับมนุษย์มาก เช่นรุกขเทวดา กายทิพย์ของเทวดาเหล่านี้ ต่างก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งได้ฟังได้ยินมาจากปู่ย่าตายาย จากนักปฏิบัติธรรมบ้าง แต่แท้จริงแล้วก็ไม่มีใครสามารถบอกได้อย่างชัดเจน เพราะขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ หนึ่งในปัจจัยนั้นคือระดับจิตของผู้ที่เห็นเทวดา ถ้าจิตมีความละเอียดมาก ก็จะเห็นเทวดาในระดับสูงได้ ด้วยกายทิพย์ที่สว่างไสว หากจิตมีความละเอียดน้อยลง ก็จะเห็นเทวดาในระดับที่ต่ำลงมาตามลำดับของจิต ซึ่งจะมีกายที่ไม่สว่างไสวมากนัก บางก็จะเห็นคล้ายกับคนธรรมดา แต่จะมีลักษณะพิเศษที่บ่งบอกว่าเป็นเทวดาเช่น เนื้อกายที่ละเอียดงามตา เนื้อผ้าที่สวยงาม กลิ่นกายที่หอม เช่นดอกไม้ ปัจจัยต่อมาก็คือ บางคนแม้จะมีระดับจิตที่ละเอียดมากก็ตาม แต่ถ้าเทวดาชั้นสูงจะปรากฏให้เห็น ท่านอาจจะจำแลงกายมาในรูปแบบของเทวดา ในระดับล่างได้ หรือบางครั้งก็ปรากฏให้เห็นเหมือนกับคนธรรมดา ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของเทวดา ที่อยากให้เห็นท่านในรูปแบบนั้น แต่คนที่จะสัมผัสได้ว่าท่านคือเทวดาในระดับใด ก็ต้องเป็นผู้มีจิตที่ละเอียดมากๆ อย่างไรก็ดี คนที่ฝึกปฏิบัติภาวนาจนจิตละเอียดมาก ซึ่งอยู่ในระดับที่สามารถสัมผัสกับเทวดาระดับสูงๆได้ คนคนนั้นก็จะสามารถสัมผัสกับเทวดา ในระดับชั้นที่ต่ำลงมาได้ด้วยเช่นกัน เพราะจิตมีความละเอียดอยู่ในระดับที่สูงกว่าเช่น คนบางคนปฏิบัติจนจิตละเอียดเทียบเท่าเทวดาชั้นสูงก็มี ทำให้สามารถสัมผัสเทวดาในระดับล่างๆได้ไม่ยาก ตรงกันข้าม หากคนที่จิตมีความละเอียดน้อย ก็จะสามารถสัมผัสเทวดาระดับที่เท่ากับความละเอียดของจิตได้ แต่ไม่สามารถสัมผัสกับเทวดา ในระดับสูงกว่านี้ได้ เพราะจิตละเอียดไม่เท่า ยกเว้นในกรณีที่เทวดาระดับสูง ท่านมีเหตุที่ต้องการปรากฏให้เห็นเองเท่านั้น กรณีที่เทวดาปรากฏให้เห็นเองนี้ สามารถเกิดขึ้นได้กับบุคคลต่างๆทั่วไป ซึ่งบุคคลที่ว่านั้น แม้จะยังไม่ได้ปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง แต่อย่างน้อยก็ต้องเป็นคนที่มีศีลธรรม และมีบุญสัมพันธ์กับเทวดาองค์นั้นๆอยู่ด้วย
พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์